จะตกแล้วโอ้ดากลากไป ลากถอยหลัง อ้าวสุพรรษา พี่ฟิล์มไปไหนคะคนสวย ได้เจอพี่ฟิล์มหรือยังเนี่ย สุพรรษาลูก โอ้ เอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เอ๊ มาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว โอ้ไปเล่นของแม่แล้วไปถนนใหญ่เลย นั่นงัดแล้วงัดแล้ว เฮ้ พี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้วนั่น อ่า สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยครับผม อานุ่นรอพี่มงคลก่อน พี่มงคลเขาจะไปไหน รอพี่มงคลก่อน โอ้สุพรรษาดีใจได้เจอพี่ฟิล์มนะครับวันนี้ โน่นพี่มงคลมาพอดี ให้รถไปก่อน โอ้ถูใหญ่เลยครับ พี่มงคลเขาจะเดินเที่ยวหรอก พี่มงคลเขาจะออกงาน <laughs> อ่อนอ่อนพี่มงคลไว้ด้วยครับ ไปไกลไหมวันนี้
ว่าจะเดินไกลอยู่ครับ
อ้าว ไปเดินเลยครับหล่อมาก
ไปด้วยไหมสา
ไปไหม
มาเดินมาเร็ว
ไปไหมไปไหม ไปกับพี่มงคลเด้อ ลองดูครับไปกับพี่มงคลหรือจะไปกับพี่ฟิล์ม ฟิล์มไม่ต้องไปลูก ไปกับพี่มงคลแล้ว ไม่ ไม่ยอมไปกับพี่มงคลนะครับ พี่มงคลไปเลยหนูจะอยู่กับพี่ฟิล์ม ไปแล้วพี่มงคลไปแล้ว พี่ฟิล์มล้ม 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 ล้ม จะตกไปแล้ว เอ้ย ตกแล้ว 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 จะตกแล้วนั่น จะตกแล้ว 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 โอ้ดากลากไป ลากถอยหลัง จะตกแล้ว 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 กอดขา พี่ฟิล์มอันตราย ดันไว้ ไม่ให้พี่ฟิล์มลง เออ ดันพี่ฟิล์มไว้ไม่ให้ลง ดันดันดันเออค่อยช่วยช่วยช่วย พี่ฟิล์มพอแล้วพี่ฟิล์มหนูเป็นห่วง น่ารักมากครับผม so cute โอ้ สุพรรษา มิตรพี่ฟิล์ม Hello welcome to Family SRITHAPTHAI Channel. Hello ฟิล์ม
Hi.
Thank you.
Yes.
<laughs>
อะไรอะ
โอ้แพนด้า miss พี่ฟิล์ม โอ้ so cute yeah โอ้รักกันรักกันครับ น่ารักโคตรๆครับผมแพนด้า happy
Yes.
โอ้แพนด้า happy โอ้สุพรรษา happy โอ้หวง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  <laughs> ช้างเด็กนะครับผม อ้าวจอดตรงนั้นเลยอ้าวปิดคลิปไปเลยฟิล์ม
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค please subscribe like and share Family SRITHAPTHAI Channel. Thank you. Good luck. Bye.